ให้ตายเถอะ ผมไม่อยากจะเชื่อเลย และตอนนี้ผมก็อยู่ ในคลอง บางคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นคลองเวนิสประเทศอิตาลีหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เวนิสไม่มีปลาโคแบบนี้นะครับ ผมยังอยู่ในลำห้วย ของเมืองเบอร์มิงแฮม เมืองใหญ่อันดับ2ของประเทศ อังกฤษรองจากเมืองลอนดอนนะครับ หลังจากที่ สภาเทศบาล เมืองเบอร์มิงแฮมประกาศล้มละลาย ชาวบ้านในเมืองเบอร์มิงแฮมก็ต้องออกเซาะว่าหากินเองนะครับ และคอนเทนต์นี้ก็เป็นคอนเทนต์ที่ ออกมาหากินในน้ำบ้างนะครับ หลังจากที่หากินบนบกมานาน นี่แหละครับ เพราะว่าผมเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แล้ววันนี้ผมก็ได้มา ไจกุบนะครับ คือตะข่ายดักปลานะครับ ดักไว้เฮ้ยทำไมหัวเรือมันเบี้ยวไปมั่วซั่วตัวเหลงเลยวะเนี่ย เห็นไหมครับ สายขาวๆด้านหน้านั่นคือ ตะข่ายดักปลาที่ผมได้ดักไว้ เย็นเมื่อวานนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะเมาหัวด้วยนะครับ ด้วยการ control เรือของผม บางคนอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นเรือสำราญหรือเปล่าไม่ใช่ครับ มันเป็นเรือ ไฟเบอร์นี่แหละครับ เอาไงต่อดีวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำการ ยกกุบขึ้นมาก็แล้วกันนะครับ เฮียลงจากเรือเลยดีกว่า โคลงเคลงเหลือเกิน ผมขออนุญาตลงจากเรือแป๊บหนึ่งนะครับ เรือก็จะไหล ยกขึ้นมา โอ้ มีปลาครับท่านผู้ชม ปลาเล็กปลาน้อย มีเปล่าวะเนี่ย จับใส่เรือก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปไซต่อ อ่ะ ไม่น่าเอามาเลย เป็นภาระเปล่าๆ นี่ ต้องประคองเรือด้วย จะเอามาทำไมให้เป็นภาระวะเนี่ย อ่ะ อีกอันหนึ่งมีหรือเปล่ากบ ยกขึ้นมา อย่ามีงูนะเว้ย โอ้ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยอันนี้ เวน พอสภาเทศบาลเมืองเบอร์มิงแฮมประกาศล้มละลาย ชาวบ้านก็ต้องออกหากินเองตามธรรมชาติผมเจอปูนะครับเนี่ย ผมจะคุบนี่เห็นไหมครับ คุบปูด้วยมือเปล่า นี่แหละครับมีอะไรก็จับแดกได้หมดแหละ ชั่วโมงนี้ อ่ะไปอีกอันหนึ่ง กลายเป็นว่าจากที่จะมานั่งเรือกูต้องมาประคองมึง จากกูก็พายไม่ค่อยเป็น <laughs> อ่ะ อีกอันหนึ่ง ดูสิ ภาวนาอย่างเดียวอย่ามีงูไซก็แล้วกัน แต่ถ้าเป็นงูสิงก็แหลม นี่ ได้ไหมล่ะ ท่านผู้ชมอาจจะมองไม่ชัดเดี๋ยวผมขอยกขึ้นมาบนเรือแล้วไปไซส์นะครับ และนี่ก็เป็นขนมไข่เหี้ยที่ผมเอามากินระหว่างการ นั่งเรือไจกุบนะครับ แต่แถวลอนดอนเขาจะเรียกว่าไข่หงส์นะ ส่วนรสชาติของมันถ้ากินตอนนี้ก็จะเหนียวตากหยากนะเนื่องจากผมซื้อมาตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ ผมขออนุญาต มาไซปลาบนบกตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าไซในน้ำไม่ถนัดต้องไซบนบกนะครับ อ่ะ ลงไปดู ว่ามันจะ มีปลาอะไรบ้างที่จะพอ ประทังชีวิต อ่ะ นี่ก็เป็น ผลงานที่ได้เช้านี้ ก็จะมี ปลาอะไรมั้งวันเนี้ย นี่ก็เป็นปลาสลากนะที่เมืองเบอร์มิงแฮมเขาเรียกว่าปลาสลาก เดี๋ยวไปแอบให้หมดเลยปลาพวกนี้ ผมขออนุญาต เอาปลาใส่ในคุ สังฆทานของทุกเจ้าที่ ยืมมาใช้ก่อนคุเล็กๆครับน่ารักเป็นสมอคุ ปลาขาวปลาซิว ปลาขาวนี่ก็จะเอาไปแอบได้นะครับ ปลาซิลมอนหรือเปล่า <laughs> นี่น่าจะเป็นลูกของ กุ้งล็อบสเตอร์นั่นคือกุ้งฝอยครับ อันนี้เราก็สามารถเอาไปทำเป็น กุ้งแดนซ์หรือว่ากุ้งเต้นได้นะครับ ก็พอได้อยู่มั้งหนึ่งแอบแรงนี้ สำหรับการ เอาไปบริโภค เพื่อลุ้นวันต่อวันว่าจะใช้ชีวิต ให้รอดอยู่บนโลกใบนี้ยังไงนะครับ แล้วนี่ก็คือผลงานโดยรวมของเช้าวันนี้ จะพอแดกไหมเนี่ยกู ก็ได้อยู่นะสักหนึ่งคาบกินคนเดียว ใส่สมุนไพรเยอะๆตามขมิ้นอะไรใส่เยอะๆ ก็ได้อยู่สักหนึ่งแอบนะ อ่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชีวิตความยากลำบากของผม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ปิดด้วย ปลาสลากก็แล้วกัน นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ปลาสลาก